สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนกันยายน 2565 นะคะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่กันก่อนนะ 5 ใบนะคะ แล้วคนที่ยังไม่อธิษฐานนะ ก็อธิษฐานตามอาจารย์ได้เลยนะคะ นะ อธิษฐานตอนที่อาจารย์เลือกไพ่นี่แหละ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ หากมีอะไรไม่ดีก็ขอให้ครูบาอาจารย์ชี้ นำทางแล้วก็ ให้ชี้แนะบอกหลบเลี่ยงนะคะ ส่วนมีอะไรดีๆก็ขอให้ครูบาอาจารย์ท่านบอกผ่านไพ่มานะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นสะพานบุญนะบอกผ่านไป ให้ เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ทราบลัคนาและราศีของตัวเองนะคะ ก็ ให้ตรวจเช็คมาก่อนนะคะ คลิปของอาจารย์ดูได้ทางลัคนาและราศีเลยนะคะ ได้แล้วในเดือนกันยายนนี้นะไพ่ใบกลางของคุณนะ เป็นเบอร์ที่ 13 นะคะพระฤาษีกลายโกฏนะ อันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยที่ชาวลัคนาราศีตุลได้ไพ่เศียร108เป็นเศียรปู่นี้นะคะ แล้วเศียรถัดมาก็จะเป็น ปู่ฤาษีรามเทพมุนีนะคะ ซึ่งท่านก็มีเมตตาแหละ มีวิชา มีอาคม มีทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆฤาษีทั่วๆไปนะคะ นะ แล้วก็อันนี้ เป็นฤาษีนาคานะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นพญานาคอะเอาง่ายๆนะคะ แล้วก็ บำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียรจนแบบเป็นมหาฤาษีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มาจากสายพันธุ์ของเหล่าพญานาคนะ ท่านก็มีวิชาเหมือนกัน มีวิชา มีฤทธิ์มีเดชเหมือนกันนะคะ แล้วไพ่สรุปของชาวลัคนาราศีตุลก็คือพระแม่สุรสวดีกับพระฤาษีตาไฟนะ คำพยากรณ์ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เมื่อคุณจับได้ไพ่ใบกลางที่เป็นพระฤาษีกรยโกฏนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เหมือนกับว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นนะ ในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะทุลักทุเลนิดนึง อาจจะหัวหดก้นขวิดเรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องครอบครัว เรื่องบ้านช่องอะไรต่างๆนานามารุมมาตุ้มมาหลายเดือนแล้วที่ผ่านมานะคะนะ มันมีความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นในตัวเลย แต่ว่าในเดือนกันยายนนี้ จะดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างที่เราคิดไว้หวังไว้วางแผนไว้จะค่อยๆ เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เต็ม 100% แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ย มีกินมีใช้นะคะอยากได้กินอะไรก็ได้กินอยากจะไปไหนก็ได้ไปประมาณนี้นะคะนะเหมือนกับว่างานเริ่มเข้ารูปเข้ารอยเข้าร่องเข้ารอยแล้วมีคนมาช่วยมีคนมาแบ่งเบาภาระ การเงินเริ่มดีขึ้นอะไรพวกนี้นะคะวิบากกรรมบางอย่างบางชนิดของตัวเองมันเริ่มลดลงมันเริ่มลดทอนลงหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มปรับเปลี่ยนเข้ารูปแบบที่คุณต้องการได้มากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะนะเนี่ยอยากไปไหนได้ไปมีเกณฑ์อยากไปเที่ยวก็ได้ไปมีเกณฑ์อยากจะได้กินของอร่อยก็จะได้ไปนะคะแล้วก็จะมีความสุขกับครอบครัวตามอัตภาพด้วยนะคะมีพร้อมเลยแล้วก็ ชาวลัคนาราศีตุลนะบางคนนะในดวงชะตาบางคนอาจจะเจอคู่ที่ถูกใจอาจจะมีความรักครั้งใหม่หรืออาจจะแบบแอบชอบ คนอื่น แอบชอบเขาหรือแบบว่าปลื้มเขาอะไรทำนองนี้นะคะ ก็อาจจะได้ปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นได้คุยมากขึ้นอะไรมากขึ้นแต่มันอายังเป็นแบบ เป็นคนโสดที่ยังแอบ มีความรักอยู่ข้างเดียวอยู่ในใจถูกใจข้างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์นั่นแหละที่จะเจอคนถูกใจแต่มันยังเป็นแบบเหมือนแอบแอบอยู่อะประมาณนี้นะคะนะ ก็ถ้าเกิดเป็นเคสแบบนี้ขึ้นกับชาวตุลนะอาจารย์แนะนำว่าให้อยู่นิ่งๆเฉยๆก่อนเพราะว่าปีนี้ อาจจะอยู่ในรูปแบบของเพื่อนที่ดีหรืออะไรที่ดีต่อกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนที่จะตัดสินใจเป็นแฟนหรือพัฒนาไปมากกว่านั้นนะคะให้ดูใจไปก่อนเพราะว่าบางทีอาจจะมีบางเหตุการณ์นะที่ทำให้เราแบบว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักในอนาคตอันนี้อาจารย์ก็แนะนำนะให้อยู่แบบลักษณะนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็จะมีความสุขดีนะคะมีความสุขดีมีความรักที่ดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนะแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นชีวิตคู่อยู่ได้ยืนยาวมากขึ้นนะคะแล้วก็คู่ของคุณน่ะอาจจะมีศีลมีธรรมมากขึ้นด้วยมีความเมตตามีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันมากขึ้นมันก็เลยทำให้ครอบครัวดู smooth ไปหมดเลยในเดือนนั้น แต่ว่าก็จะมีแบบ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างนี่ก็มีนะลิ้นกับฟันไม่ใช่ไม่มีหรอกเพราะว่าเราเกิดคนละท้องพ่อท้องแม่มีอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันจะค่อยๆ smooth ขึ้นนะปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้นนะในครอบครัวของเราอะไรประมาณนี้นะคะโดยรวมๆแล้ว ครอบครัวโอเคนะคะความรักก็ยังไปได้นะ ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ในไพ่ที่เป็นชุดบนเนี่ยค่ะบอกว่า ให้ชาวลัคนาราศีตุลถือศีลมากๆนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ฤาษี นะพญานาคเนี่ยช่วงจังหวะนี้จำศีล ช่วงเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นตุลนะคนไหนที่ยังไม่ค่อยสวดมนต์ไม่ค่อยไหว้พระเลยยุ่งแต่งานยุ่งแต่หาเงินยุ่งแต่เรื่องกินนะให้พยายามสละเวลาของตัวเองนิดนึงนะคะเพื่อที่จะ มาสวดมนต์ไหว้พระถือศีลนะเอาให้สักศีลห้าก็พอนะคะไม่ต้องแบบว่าถือศีลแบบกระหน่ำ summer sale แบบบ้าคลั่งว่าแบบ เราต้องนั่งสมาธิ1ชั่วโมงได้บุญถ้านั่ง2ชั่วโมงจะได้บุญมากกว่านั่ง1ชั่วโมงอะไรนี้เป็นความคิดที่ผิดนะคะแบบนั้นไม่เอานะเอาแบบไม่ต้องทรมานสังขารตัวเองนั่ง5นาที10นาทีพอจิตนิ่งเท่านั้นก็พอแล้วนะคะมันก็เกิดบุญมหาศาลอยู่แล้วนะเอาเป็นลักษณะนี้ถ้าเป็นแบบที่อาจารย์พูดแบบเมื่อกี้ต้องนั่งฉันต้องนั่ง2ชั่วโมง3ชั่วโมงจะได้บุญมากกว่าเดิม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเกิดความโลภเป็นกิเลสที่แบบว่าอยากได้บุญมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะทำให้สังขารเราอะแบบ ตึงเครียดกลายเป็นว่านั่งไปไม่ได้อะไรเลยนะคะเด็ดทรมานสังขารไปแทนอะไรประมาณนี้นะแบบนั้นไม่เอานะคะ <coughs> ทีนี้จะบอกว่าไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินเสียงอาจารย์หายใจเปล่าไม่รู้เนาะอาจจะดังหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ปิดแมสนะคะปิดแมสแล้วก็ <coughs> ถ่ายคลิปนะอาจจะมีเสียงหายใจหรืออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าแมสมันจะแบบ แน่นมากเลยนะ ทีนี้ ชาวตุล นะในเดือนนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องงานบุญงานประเพณีงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะคะก็ไปได้หมดเลยนะมีโอกาสที่จะ เดินทางไปมาหาสู่ญาติพี่น้องมีข่าวดีจากทางไกลหรือว่าในหมู่ญาติพี่น้องเครือญาติกันนะคะจะเป็นประมาณนี้ <coughs> ส่วนในงานไม่เป็นมงคล อาจารย์ให้งดไปก่อนนะ ตั้งแต่เดือนกันยานี้ถึง <coughs> ต้นปีเลย งานไม่เป็นมงคลนะคะให้งดทุกอย่างแต่ถ้าเป็นงานมงคลไปได้หมด นะคะเพราะว่าดวงเริ่มดีอะไรเริ่ม smooth เนี่ย มันมักจะมีประเด็นบางอย่างนะคะเพราะว่าตุลเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ อาจจะโดนลมเพลมพัดนะเพราะว่าในบางคนเนี่ยจะเป็นคนขวัญอ่อนเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเนี้ย มันจะมีวันจมกับวันฟูไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ก็เลยห้ามไว้ก่อนห้ามไปงานศพงาน ไม่เป็นมงคลเพราะบางทีเราอาจจะโดนลมเพลมพัดวันพระวันโกนก็ต้องเน้นอยู่บ้านทำงานเลิกงานแล้วกลับบ้านให้เร็ว เพื่อที่จะกลับมาสวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมฟัง YouTube อะไรที่เป็นสวดมนต์อะไรก็ว่าไปนะคะนะโพเพแล้วยังไงก็ต้องถึงบ้านนะในจังหวะนี้นะคะเพราะว่า มันอาจจะมีอย่างที่บอกวันจมวันฟูเป็นบางจังหวะถึงแม้ว่าตอนนี้เทคโนโลยีหรืออะไร ทันสมัยมากมายแล้วแต่ว่า เรื่องที่มันเป็น สิ่งที่เหนือธรรมชาติด้วยตามองไม่เห็นมันยังมีอยู่นะคะไม่ใช่ไม่มีนะอาจารย์ก็เรียนมาสูงมากนะไม่ได้งมงายแต่ว่าเจอกับตัวมาหมดเกือบทุกรูปแบบ มันก็เลยแบบนะมันมีจริงอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็ขอให้ตุลช่วงนี้ระวังตัวไว้นิดนึงนะคะระวังตัวไว้นิดนึงในเรื่องนี้นอกนั้นชีวิตความเป็นอยู่อะไรแบบโอเคหมดแล้วหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีตุลนี่นะ ก็เป็นไปด้วยดีนะคะ <coughs> มีคนสนับสนุนให้ความรู้นะเพราะว่าไพ่สรุปเนี่ยเป็นเศียรพระแม่สุรสวดีกับพระฤาษีตาไฟนะคะ ตุลเนี่ยจะเป็น คนสมองดีสมองไวเป็นนักสะสมความรู้นะ แล้วคุณยิ่งได้เศียรพระแม่สุรสวดีแสดงว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ย หรือตำแหน่งจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ตามแต่จะมาด้วยความสามารถของตัวเองมาด้วยมันสมองของตัวเองแล้วก็เงินด้วยก็มาด้วยมันสมองของตัวเองนะคะแต่จะมีคนให้ไกด์ไลน์ในชีวิตอาจจะมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานเขาเมตตานะ สอนงานให้ความรู้นะให้ความรู้ ในสิ่งที่ควรจะต้องแบบรู้เพื่อเอาไปพัฒนางานของคุณให้มันดียิ่งขึ้นนะ แล้วคุณก็จะได้ความรู้ในด้านอื่นๆด้วยอย่างเช่นอาจจะได้ความรู้จากประสบการณ์ชีวิตของผู้ใหญ่นะที่อยู่รอบข้างตัวคุณนะแล้วทำให้คุณนะแบบเติบโตขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณก็ทำได้ดีจริงๆด้วยในชีวิตจริงนะคะแล้วก็สามารถเอาชีวิตรอดในชีวิตจริงที่มันแบบบนโลกที่มันโหดร้ายแบบนี้ตุลสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถแล้วมันสมองและประสบการณ์ที่จากเพื่อนจากพี่จากพ่อจากใครที่แบบสอนเราอะทำให้ตุลน่ะมีชีวิตรอดได้จนมาถึงได้เศียรใบเนี้ยจนทำให้ชีวิตมีความสุขตามอัตภาพของตัวเองนะคะแต่อย่างบางคนน่ะ เขา ไม่สามารถที่จะ มองเห็นโลกใบนี้ทั้งบวกทั้งลบเนี่ย บางทีเห็นไม่ครบนะแล้วใช้ชีวิตก็จะใช้ชีวิตลำบากแต่ตุลนี่สบายๆชิวๆเลยแล้วบั้นปลายอนาคตของตุลนี่ก็จะอยู่แบบ สุขสบายเป็นเขาเรียก คนแก่ที่มีความสุข นะมีความสุขตามอัตภาพของตัวเองอ่ะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ทีนี้เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้านายผู้หญิงและผู้ชายนะคะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลก็คือ อย่าพยายามขัดใจกับ หัวหน้างาน หรือใครก็ตามที่เป็นผู้ชายหรือคนที่เราไปติดต่อประสานงานที่เป็นผู้ชายนะคะไม่ว่าใครก็ตามอ่ะที่อยู่ในบริษัทเราหรือบริษัทจะต้องส่งเราไปติดต่อกับเขาอ่ะถ้าเขาเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าเรา ห้ามไปขัดแย้งห้ามไปแบบ <coughs> ห้ามไปมีปัญหาให้ใช้ศิลปะในการพูดดีๆนะคะนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ตามลูกค้าที่แบบอายุมากกว่าเราหรืออะไรก็ตามหรือว่าเขามีอำนาจเงินมากกว่าเรามีบารมีมากกว่าเราในทั้งเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้คือคุณจะรู้อ่ะในสายงานของคุณอ่ะหรือการใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ ห้ามมีปัญหากับคนลักษณะแบบนี้เด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้งานคุณแป๊กเลยนะ ทำให้งานแป๊กแล้วก็มีปัญหาตามมาในหลายๆอย่างเราอาจจะโดนตำหนิด้วยนะจากผู้ใหญ่บางฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีนะคะผู้ใหญ่คนนี้อย่ามีปัญหากับเขานะคะไม่ว่าจะแบบที่อาจารย์บอกอย่ามีดีที่สุดนะคะเงียบๆเข้าไว้ถ้ามีปัญหานะเขาจิกตาใส่แล้วก็แค่พุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาไปนะคะแล้วปัญหาที่ตามมาข้างหลังมันจะไม่เกิดให้ใจเย็นๆนะคะคือ ตุลบางทีอาจจะปี๊ดปาดอะปี๊ดปาดออกตัวล้อฟรีก็มีนะประมาณนี้นะเพราะคุณต้องระงับจิตระงับอารมณ์ของตัวเองให้ได้เมื่อมีอะไรมากระทบกระทั่งนะในเรื่องของงานในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ ทุกอย่างก็จะ smooth จะไม่เกิดเรื่องเลยในภายภาคหน้านะคะ เรื่องที่มันจะเกิดเนี่ยในเรื่องงานเรื่องอะไรมันจะมีผลต่อเนื่องยาวนานเลยนะ เพราะฉะนั้นระงับอารมณ์ไว้หน่อยนะก็สวดมนต์ท่องพุทโธไปอะไรไปแล้วก็ให้สวด บทธรรมจักรถ้าสวดได้ก็สวดนะคะแล้วก็บทของหลวงปู่ดู่นะบท มหาจักรพรรดิสวดไปเลยนะคะมันจะพลิกฟื้นชะตาของชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสก็คือไปอาบน้ำมนต์บ้างนะไปให้ <coughs> พระท่านแบบอาบน้ำมนต์ให้อะไรให้บ้างเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงพรรษามันสามารถทำได้นะไปอาบน้ำมนต์นะสวดมนต์ไหว้พระถือศีลภาวนาแล้วหลังจากออกพรรษาในชีวิตตุลจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะหาโอกาสหาอะไรไปนะ ให้ทำดีๆแล้วก็ชีวิตจะราบรื่นนะคะ ส่วนในเรื่องแบบ อย่างอื่นเนี่ย ตุลก็ยังโอเคอยู่นะคะเพราะว่าไพ่ทั้งหมดทั้ง5เศียรเนี่ยขึ้นดีหมดเลยนะ จะมีในบางคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะที่แบบว่าอยากสอบ อะไรพวกนี้หรืออาจจะไปเรียนต่ออะไรบางอย่าง ก็มีโอกาสทำได้ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่แห่งความรู้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าให้ใจเย็นๆเวลาที่จะตัดสินใจเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งต้องคำนึงถึงอนาคตว่าเรียนแล้วเอามาใช้ได้จริงไหมไม่ใช่เรียนแล้วทิ้งไปเลยบางคนอยากเรียนนาฏศิลป์เรียนแต่เรียนแล้วทิศทางชีวิตมันจะไปทางไหนล่ะอะไรเงี้ย ให้คิดให้ดีนะคะแต่ถ้าอยากเรียนในช่วงจังหวะนี้ปีนี้หรือตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ไป ทำได้ดีแล้วก็ทำได้สำเร็จส่วนคนที่จะสอบ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแบบชิงทุนไปเทคคอร์สสั้นๆหรืออยากเรียนความรู้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะออกมาสร้างเงินน่ะสร้างงานก็สามารถทำได้ในจังหวะนี้นะคะสามารถทำได้ทำสำเร็จแล้วก็เรียนได้ดีสมองปลอดโปร่งนะคะ นอกนั้นการเดินทางสุขภาพยังปลอดภัยมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะของชาวลัคนาราศีตุลนะคะระวังหกล้ม ระวังลื่นระวังเสี้ยนตำนะระวังของมีคมมันแทรกเข้าไปในหนังเราในเนื้อเรานะที่เห็นภาพนี้นะคะที่ครูบาอาจารย์ให้เห็นนะ ที่ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออาจจะเป็นเสี้ยนตำแล้วมันไปจุกอยู่ต้องบ่งออกมาอะไรประมาณเนี้ย นะหรือแบบอาจจะไปถลอกหนังหลุดหรืออะไรแบบนี้นะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าหกล้มหนังถลอกมันจะเกิดกับพื้นผิวของร่างกายชาวลัคนาราศีตุลนะคะให้ระวังนะแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็ ของกิน เตือนเกือบหลายๆคลิปเลยนะของกินตุลจะต้องระวังนะคะของกินที่มันแบบไม่ย่อย นะไม่ย่อยทำให้ท้องอืดทำให้มันมีลมในท้องบางคนนะตุลบางคนนะบางทีอาจารย์มองไปมันก็จะมีจุดดำๆอยู่ในท้องอะไรประมาณนี้มันจะไม่ค่อยดีแล้วแสดงว่ามันจะต้องเป็นโรคหรือเป็นอะไรที่มันทำให้เราจุกเสียดหรือมันเจ็บมันอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองเรื่องการกินเรื่องสุขภาพการกินการนอนออกกำลังกายนะคะแล้วก็ไอ้เรื่องที่อาจารย์บอกเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะอย่างอื่นก็ ในเดือนกันยายนนี้ยังโอเคอยู่ที่อยากจะเตือนนะก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าชมคลิปของอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีแชร์คลิปให้อาจารย์หน่อยนะคะแชร์ กดไลค์กดแชร์นะกดกับ Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเผื่อบางทีเราแชร์ไปคนที่เขาเครียด คนที่เขาแบบไม่มีทางออกจริงๆอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาได้ดูคลิปของอาจารย์เขาอาจจะแบบมีไอเดียอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นก็ได้นะคะนะก็รบกวนแชร์ไปเพื่อเป็นวิทยาทานได้บุญร่วมกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวตุล มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้านะคะขอบคุณค่ะ